6 วิธีหลับง่ายห่างไกลโรค เคล็ดลับที่ 1 หลีกเลี่ยงการคิดถึงเรื่องเครียดๆเคล็ดลับที่ 2 ทำกิจกรรมเบาๆที่ชื่นชอบ เคล็ดลับที่ 3 กำจัดสิ่งรบกวน เคล็ดลับที่ 4 จัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับการนอนมากที่สุด เคล็ดลับที่ 5 อาบน้ำอุ่นก่อนนอน เคล็ดลับที่ 6 รับประทานวิตามินบำรุงสุขภาพที่ช่วยให้หลับง่าย หลับสนิท โดยการเลือกวิตามินที่สกัดจากสารสกัดธรรมชาติ ไม่ใช้ยาอันตราย อย่างเช่นผลิตภัณฑ์ Trust MVP ประกอบไปด้วยคุณค่าจากวิตามิน B รวมถึง 16 ชนิด ที่จะช่วยบำรุงสุขภาพแบบองค์รวม ครบจบในเม็ดเดียว เช่น วิตามิน B คอมเพล็กซ์ สารสกัดจากเปลือกสนมารีไทม์ฝรั่งเศส สารสกัดจากใบแปะก๊วย ซีแซนทีน 20% ลูทีน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น ผงสาหร่ายคลอเรลล่า ซิงค์ สารสกัดจากส้มสีแดง สารสกัดจากทับทิมสเปน เป็นต้น ด้วยสารสกัดที่คัดสรรมาอย่างพิถีพิถันเหล่านี้จะช่วยบำรุงสุขภาพ ส่งผลให้นอนหลับได้สบาย หลับสนิทเพื่อสุขภาพแข็งแรง อ่อนเยาว์ยืนยาว ห่างไกลโรค ตื่นมารับเช้าวันใหม่ที่สดใส สดชื่นกว่าเดิมในทุกๆวัน ผ่านการจดแจ้งอย.และมีเครื่องหมายรับรองฮาลาลเรียบร้อย ผลิตภายใต้มาตรฐานระดับสากล GMP และ HACCP